ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปิ๊งปิ๊งเลย
ว้ายรำคาญ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เกะกะ เออ
แต่จริงๆต้องบอกงี้ ชีวิตแป้งเองเนี่ยถ้าใครติดตามมาตลอดเนี่ยตั้งแต่มีลูกอะเปลี่ยนไปเยอะมากๆ แป้งดูนิ่งขึ้นดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะดูสวยขึ้นด้วย
อืม มาก
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
จริง
ก็อย่างที่บอกแหละ เราก็รู้สึกว่าแบบ คือยิ่งเรามีอายุมากขึ้น เรารู้สึกว่าแบบการที่คุณสามีกลับมาบ้าน แล้วเจอที่อะไรที่สวยๆงามๆ
ค่ะ
ๆอืมอืม
มันก็คือสิ่งที่ดีและที่สำคัญพอเรามีลูกแล้วอะเราอยากแบบดูแลตัวเอง เพื่อที่เราจะได้อยู่กับลูกได้นานมากยิ่งขึ้นด้วย
อือฮึอันนี้จริงแม่ๆทุกคนจะคิดอย่างนี้กันหมด
อืม
ค่ะ
ว่าฉันเนี่ยเจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ตายไม่ได้ต้องทำยังไงก็แล้วแต่ดึงให้ตัวเองแบบอยู่ยงคงกระพันอะ
ใช่
ไม่ตอนที่เราไปทำแข่ง MasterChef ด้วยกันน่ะ พี่แป้งก็สวยนะ แต่ไม่สดใสเท่าตอนนี้ ณ ตอนนี้มีเคล็ดลับอะไร
มีเคล็ดลับอะไรเหรอ
อืม
ก็เอาจริงๆมันก็คือหลายๆคนคงใช้เคล็ดลับนี้กันเป็นประจำแต่
อืมอืม
ค่ะ
ว่าแป้งอ่ะเพิ่งจะมาเริ่มดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่จำเป็น
ค่ะ
ตอนแรกๆอ่ะเห็นคนรอบข้างแบบทานคอลลาเจน เราก็คิดว่าแบบ
อืม
กินทำไมใช่ไหม
หรอทานทำไม แล้วคือมันมีหลายแบรนด์อยู่ในท้องตลาด
เออ
เราก็แบบมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วกินทำไม ทำไมทุกคนต้องกิน
ค่ะ
อืม
แล้วกลายเป็นว่าแบบหันไปทางไหนทุกคนแบบมีคอลลาเจนติดบ้าน
คอลลาเจนหมดเลย
คอลลาเจนติดบ้าน
ค่ะ
เราก็แบบหรือเราต้องกินแล้ววะ
อืม
เพราะว่าแบบหนึ่งคือตั้งตอนท้องเงี้ยแล้วคือพอเราคลอดลูกออกไปเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่มันแบบเปลี่ยน
อืม
อืม
ไปอย่างเช่นแบบปกติเวลาเราเดินหรือเราย่ออย่างเงี้ยเราไม่ค่อยเจ็บเข่าเนาะหรือเวลา
ค่ะ อืม
อืม
ขึ้นบันไดเราไม่ค่อยปวด
ค่ะ
หรือเวลานั่งอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยรู้สึกเลยว่าแบบมันกรับกรับแล้วมันก็แบบมันไม่เหมือนปกติอะแล้วเราก็
อาๆ
อืม
แบบเออมันมันต้องดูแลอะไรสักอย่างแหละแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดคือผมร่วงแบบ
ค่ะ อาคุณแม่หลังคลอดไ
น่าเกลียดมาก
อ่
ง
ตรงนี้คืออยากจะหารูปมาให้ดูคือไปแบบตอนแรกแบบเฮ้ยเราหัวเหม่งขนาดนี้เลยเหรอวะแบบไปแบบไปไปไปหมดเลยทีนี้เราก็เลยแบบเออเราต้องแบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็คือเราก็เลยไปศึกษาว่าเราควรจะกินคอลลาเจนยี่ห้อไหนดีเรา
า อ่า อืม
ค่ะ
ก็รู้จักน้องเชียร์เนาะน้องเชียร์เป็นเจ้าของชาเม่
วันนี้มาด้วยนะ
ค่ะ
บอสเรามาด้วย
มาด้วยไหม
อ่าเชียร์มาด้วยเชียร์มาด้วยค่ะ
นะคะ ยินดีต้อนรับบอสเชียร์นะคะ บอสเชียร์ นี่บอสเชียร์นั่งอยู่หลัง
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อยู่สวัสดีค่ะ
ะ
ะสวัสดีค่
เล่น
สวัสดีค่ะ
ะ
กับเพื่อนอยู่พี่
เพื่อนใช่ไหม
ฮะ
เพื่อนอา
เพื่อน
เออ
เพื่อนเลยอา
ค่ะ
<laughs> วัยเดียวกันเนอะวัย
บอส
แต่
เดียวกัน
เชียร์
แต่ขอบคุณพี่แป้งที่ที่เชื่อใจในชาเม่อะไรอย่าง
เออ
ชาเม่นี่อยู่ในท้องตลาดมาเท่าไหร่ละฮะ
เงี้ยค่ะ
ความยาวนาน
ประมาณสี่หมื่นกว่าปีแล้วค่ะพี่
โอ้ยอายุเท่าดิฉัน
ฮะ
อายุเท่ากันเลยใช่ไหม
เลย ค่ะ
สิบสามปีสิบสาม
สิบสาม
นานนะ
ปี
ปีก็เรียกได้ว่า
แล้วก็เป็น
มันสิบสามปีอะมันคือตัวการันตี
ค่ะ
ใช่
ของคุณภาพ
ค่ะคือคือจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่พยายามใส่ใจเพราะว่าคือทุกวันนี้มันต้องยอมรับว่ามันมีตัวเลือกเยอะมากซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะมันยิ่งทำให้เรายิ่งพัฒนาไป
อืม เออ
ความต่างอย่างหนึ่งที่เชียร์อาจจะให้ความมั่นใจกับ คุณผู้ชมทางบ้านแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือชาเม่เนี่ยค่ะคืออย่างตัวคริสตัลคอลลาเจนเนี่ย
อือฮึ
คือเรารวม ความหลากหลายของคอลลาเจน คือมันมีทั้งไตรเปปไทด์ มันมีทั้งไดเปปไทด์ และ type ทู เนี่ย อ่ะดิฉันหันให้กล้องด้วย นี่นะคะ
ค่ะ
เออ
ดีค่ะ
คือรวมกันแล้วเนี่ยค่ะ มันจะให้ผลอย่างไรเนี่ยนะคะ คือเราเอาไปวิจัยต่างหาก
อืม
คำการวิจัยนี่อะไรพี่แป้งว่าไง
ก็อันเนี้ยอยากจะบอกว่าคือตอนแรกอะมันมีอยู่ในท้องตลาดเยอะมากจริงๆแล้วก็คือแบบเวลาจะเลือกอะไรแต่ละอย่างอะมันค่อนข้างไม่รู้จะเลือกจากไหนแต่คือที่ศึกษามาก่อนที่จะมากินชาเม่ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่มีการทำการวิจัย
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
ค่ะ
อย่างว่ากับกระดูกว่ามันสามารถแบบช่วยการเสื่อมสภาพ
อืม ใช่ใช่
อืม
อืม
หรืออะไรเพราะเราเอาจริงๆแป้งเคยทำแบรนด์มาคือส่วนมากมันจะเป็นเวลาเวลาวิจัยจะ
ค่ะ
ค่ะ
วิจัยจากเอ่อ material สาร
สารสกัดอ่านั่นนี่
อาๆ ๆ
สกัดว่าอันนี้เคยทำการวิจัยที่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น
นู่น ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เอามารวมกันอยู่ในกล่อง และเอามาทำการวิจัยแต่ว่าชาเม่เนี่ยก็คือแบบคือเอาตัวผลิตภัณฑ์
อืม ใช่
ไปทำการวิจัยซึ่งในท้องตลาดไม่มีคอลลาเจนยี่ห้อไหนที่ทำแบบนี้
ใช่ อ่า ค่ะ
แล้วแป๊บเดียวเองนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าแป๊บเดียวเองพี่
ชงแป๊บเดียว
คืองานวิจัยเนี้ยมันค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของเราเอาซองนี้เลยนะคุณผู้ชม
ใส่กิ๊บ
อืม
ค่ะ
ไปวิจัยกับเซลล์กระดูกอ่อน โดยผลที่มันออกมาข้อหนึ่งเนี่ย มันไม่เป็นพิษต่อร่างกายฉะนั้น
เอา
อืม
แล้วใครกินแล้วกลัวจะเป็นอะไรเนี่ย
เยี่ยม
อันเนี้ยงานวิจัยมันบอกแบบนี้แล้วโดยสถาบันววเนี่ยนะคะข้อสองคือเพิ่มการแบ่งตัวของเซลล์
อืม
และข้อสามก็คือลดการสื่อสารอักเสบได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อา
คือแปลเป็นคำง่ายๆ พวกเวลาเรารู้สึกเจ็บ หรือเวลาเรารู้สึกปวดอะไรแบบนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คือเราใส่ type ทู มากถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยแหละ เราต้องการให้ผลมันเกิดในเรื่องนี้ เพราะ ว่า
Type two ก็คือดีกว่าต่อข้อต่อทั้ง
type ทู
อ่
ใช่มันเป็นชนิด
หลาย
า
เดียวกันในข้อเลยแล้วก็
ค่ะ
และเห็นว่ามีวิตามินซีด้วย
ถูกต้องพี่หนิงค่ะ
ใช่ไหม
วิตามินซีมันจะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน เพื่อผิวหนังเพื่อ
อ่า
อืม
กระดูก เพื่อกระดูกอ่อนมันก็เลยใส่เข้ามาให้เพียงพอ
อืม อืม
ซึ่งถ้าคุณทานคอลลาเจนแล้วถ้าในคอลลาเจนไม่มีวิตามินซี
อ่า
คุณก็ต้องทานวิตามินซีควบคู่ไปด้วยเพื่อ
อืม
ใช่
เพิ่มการดูดซึม แต่ว่าในนี้ของเขาครบมาอยู่แล้ว
อืม
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่ากินเองดิเจ้าของ
โอ้
ใช่
แบรนด์
ขอกิน
จิตใจก็คือ
เอามานี่ส่งมา
บ้างได้ไหมเนี่ยพอชงเสร็จ
ไม่แบ่งเลยคุณทิฆ
ไม่เดี๋ยวพี่
แล้วนี่ขอ
พร
จะขอกินหน่อยว่ามันคาวไหมกินมาหลายยี่ห้อ
พี่เอาจริงๆมันมันกินไปแล้ว
มา
เออ
เกรงใจ
ของั้นขอดมหน่อยเอามา
เอาเอาดมเอาดมฝั่งนู้นนะอย่ามาดมฝั่งนี้นะ
เอามาดมหน่อยเออไม่ดมฝั่งนี้ว่ามันคาวไหม
ก็คือไม่ใช่กลิ่นคอลลาเจน เป็นกลิ่น
พูดตรงๆนะ
นี่คือเมื่อกี้เห็นกำลังจะดึงมากินแล้วนะเอาเชียร์กินไปแล้วโอเคไม่
ใช
เป็
่
เป็นไร
นไงพี่หนิงเป็นไง
โอเค ข้อดีอันดับแรกเลยนะกลิ่นมันไม่คาว
เออ
ใช
เออเออ่
น่าน่าจะทานง่าย
เออ
เออขอดมก่อน
คือจะบอกว่าที่กินไม่ได้หิวน้ำ
อ้าวโท
เล่นกับเลอามา
ษ เออ
นะคะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยสกัดจากปลาน้ำจืด คุณ
อืม
ค่ะ
ผู้ชมทานได้เลยใครแพ้อาหารทะเล แล้วก็สำคัญไปกว่านั้น รางวัลที่มันตอบมาแล้วกัน ว่ารางวัล เอช ดับเบิลยู บี Awards นะคะ เราได้ สอง ปีติดในตัวของสินค้าขายดี
อือหือ
คอลลาเจนเพื่อสุขภาพนะคะ
อือหือ
แล้วก็ยังมีคอนวีใน Best Collagen ได้จากตัวคริสตัลนี่เลยต้องถามพี่แป้งดีกว่าว่าพี่แป้ง
อืม
ค่ะ
กินแล้วพี่แป้งรู้สึกมันมันเปลี่ยนหรือพี่ชอบอะไร
คือค่ะคืออย่างเรื่องผิวอย่างเงี้ยแป้งก็คงตอบไม่ได้มากเนาะเพราะพื้นฐานเดิม
ผิวดีอยู่แล
ก็ผิว
ผิวดีอยู่แล้ว
้ว
ผิวก็ไม่ได้
เจอมาเป็นสิบปีก็คือ
เออ
ผิวดีผิวดี
ผิวนี้อยู่แล้ว
ผิวดีอยู่แล้ว
อันนี้ต้องยอมรับอ่า
อันนี้ผิวนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าเป๊กเห็นพี่แป้งตอนแข่ง MasterChef หน้าไม่ได้แบบสดใสขนาดนี้อันนี้สดใสมากอันนี้
อ่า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 อันนี้
อ๋อแต่ว่าถ้ารู้สึกแบบ
บอกเลย
อืม
มีมีลูกเรื่องแคลเซียมเรื่องอะไรในการ
อืม
เป็นคือก่อนตอนแรกๆตอนคลอด
แบ่งไปให้ลูกนะ
อืม
ใหม่ๆคืออย่าเพิ่งตั้งแต่คลอดใหม่ๆหรือตั้งแต่ตอนท้องเลยดีกว่า
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
มันจะรู้สึกแบบปวดข้อช่วงเนี้ยตรงช่วงเชิงกรานอ่ะมันจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
อ่ะเวลาแบบออกกำลังกายหรือขยับมันจะมี
อ่า
กระดึกกระดึกไม่รู้พวกตามจอยน่ะ
อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างผมอย่างเงี้ยที่ชัดๆเลยก็คือพอคลอดเสร็จปุ๊บก็คือผมไป
อืม
ตอนนี้ดูมีเหลือให้เปียแล้วนะจ๊ะแบบ
อ่า
อ๋อ
เอ
ช่องเนี้ยเหลือให้
อ
ไม่ได้อยู่เหม่งจ่ายแล้วนะ
เปีย
ไม่ได้อยู่เหม่งอันนี้ก็คือแบบเปิดได้ก่อนหน้านี้ไปอย่างนี้เลย
จ๊ะอยู่สุขุมวิทนะเออ
อ่า
แล้วก็คือมีอยู่ช่วงนึงต้องติดกิ๊บตลอดเพราะว่าเริ่มกินแรกๆรูปผมขึ้น
ค่ะ อ่า
เป็น
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยฟึ้ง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 
มันก็จะเด่หน่อย
เออ
เราก็เลยต้องติดกิ๊บกันไว้เพราะมันกำลังขึ้นอะไร
อืม อืมใช่
อืม
อย่างเงี้ยอืม
แล้วอันนี้จริงๆมันผสมกับอะไรก็ได้ แต่วันนี้นะคะ
อืม
คือยิ่งคุณแม่คนไหนมีปัญหาเรื่องผมหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันมีคอลลาเจนอีกตัวหนึ่งด้วยที่ทำมาโดยเฉพาะขอบอกโปรโมชั่นก่อนได้ไหมคะ
อ่า อ่า อ่าได้เลยขอจัดไป
แล้วเดี๋ยวจะพูดถึงว่าตัวนี้คืออะไร
อ่ะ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 เอาวันนี้นะเอาวันนี้นะวันนี้ให้อะไรมั่ง
เอาวันนี้อันเนี้ย คุ้มมากคุ้ม
เพราะว่าปกติ
ค่ะ
สุด
ไปตามตามแบบว่าร้านที่ขายของนะทั้งหลายแบบค่อนข้างมีราคานะของเขามี
ค่ะ ใช่
คือที่นี่
ราคาอยู่นะ
คุ้มที่สุดแล้วใช่ไหม
บนเชลฟ์
ถูกที่สุดเลยพี่
ใช่
หมอโปรดีๆค่ะคุณเชียร์วันนี้เชียร์
แป้งที่สุดเลย จัดได้เลยค่ะอ่ะ โปรนี้นะคะ คือปกติเราจะแถเราจะมีแค่ สอง กล่องใหญ่ใน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณผู้ชมคุยแซบโชว์น่าจะคุ้นตากันดี
อืม
แต่วันนี้ค่ะ เชียร์แถมให้อีก หนึ่ง กล่องใหญ่อีก สามสิบ ซอง เท่ากับเฉพาะคริสตัลคอลลาเจนเนี่ย สามสิบ คูณ สาม เป็น เก้าสิบ วันแล้วนะ มีตัวคอลลาเจนนะคะ plus สูตรไบโอตินที่ดูแลเรื่องผมอ่ะอีก สิบแปด ชิ้น แล้วก็มีไอตัวที่เรากินเพื่อภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวนี้มีทั้งกระชายขาว พลูคาวนะคะ ขิง แล้วก็วิตามิน ดี สาม ถึง หนึ่งแสน ไอ ยู ต่อกรัม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ จัดมาให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือถ้าไปซื้อราคาเต็มอ่ะ หกพันหกร้อยห้าสิบสอง
อืม
ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ หรือว่า แอท ชาเม่ทีวีช็อป ง่ายสุดคุณผู้ชม รีบถ่ายรูปไปก่อน สแกน คิว อาร์ Code แล้วทักมา และเชียร์จะบอกว่ามีนะคะ สิทธิพิเศษให้เพิ่มด้วย ใครรีบทักมา หนึ่งร้อย สายแรกมากกว่าที่คุณผู้ชมเห็นทางนี้อีกนี่
อืม
ห้าสิบสอง
นี่
ชิ้นแล้วนะ เอาจริงๆเนี่ยกินแล้วเฉลี่ยนะวันหนึ่งมันตกละสิบกว่าบาทเองด้วยซ้ำ
อ่
ค่ะ
นะคะแอท
า
ชาเม่ทีวีช็อปนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็เชียร์จะบอกว่าไอตัวคอลลาเจนไบโอตินนี่แหละทีเด็ดมาก เพราะว่าคอลลาเจนตัวคริสตัลเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ health เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับ
ค่ะ
อือหือ
ข้อใช่ไหมคะแต่ตัวไบโอตินเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมโดยเฉพาะ
เลิศ
และตัวนี้นะ
อ่า
เราเอาไปวิจัยเช่นกัน เอาไปวิจัยกับเ,
อ่า
เรื่องของเซลล์รากผมนะคะ
อือหือ
ผลวิจัยโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ อันนี้เนี่ยไบโอตินเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการคงสภาพของเส้นผมอยู่แล้ว แต่อีก สิบแปด ชนิดที่เป็นข้าวฟ่างเยอรมัน เป็นสนหางม้านะคะ ผลวิจัยที่เราเอาไปทำกับเซลล์รากผมเนี่ยคือเพิ่มการแบ่งตัวของเซลล์ฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมไม่รู้กล้องมันเห็นหรือเปล่า
อือหือ อ่า
ถ้ามันจะเห็นยิบยิบน้อยๆอะเนอะพี่แป้งเนอะ
อ่า
อันเนี้ยมันจะแบบ
เป็นลูกโป่งที่มันขึ้น
คือจริงๆเชียร์ก็เชียร์ก็เหม่งจ่ายเล็กๆเหมือน
อ่
อ่า
กันอะแต่มัน
า
อ่า
จะมีแต่ถามว่ามันมันปิดหมดเลยไหมก็ยัง แต่มันมีลายเล็กๆขึ้น
อ่า
อีกข้อหนึ่งของงานวิจัยนะคะ ลดการทำงานของเอนไซม์ที่ชื่อ ไฟว์ alpha reductase เนี่ยเป็นสาเหตุของการหลุดร่วงของผมได้จริง
อ่า
ขอโปรอีกทีค่ะคุณ
อ่า
ค่ะ
เชียร์วันนี้
อันนี้แถมให้นะคะ ศูนย์สอง
อ่า
หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า คุณผู้ชมถ่ายรูปทักมาก่อนเลย เพราะว่า ห้าสิบสอง ชิ้นนี้ปกติแล้วคือ หกพัน กว่าบาท ตอนนี้นะคะ
อืม
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตกวันหนึ่งจริงๆเนี่ย เอาแค่กระชายขาว ไอ้เมื่อกี้ก็กระปุกหนึ่งก็ สี่สิบ เม็ดแล้วอะ
ค่ะ
อืม
อืม
กินกันไปยาวๆเลยคุณผู้ชมคะ อ่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code at ชาเม่ ที วี Shop กินกันไป สามสี่ เดือนแบบนี้ปังๆ ทั้งผมทั้งกระดูกเลยเออ
คุณคะถ้าจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะโดยเฉพาะคอลลาเจนนะดูนะคะว่าแบรนด์ไหนเขาอยู่มายาวนานที่สุดในท้องตลาดเป๊กบอกเลยค่ะว่าชาเม่เขาอยู่มายาวนานแล้วเขาพัฒนา
อืม
product ของเขาอยู่ตลอดแล้ววันนี้โปรดีมากๆไม่ซื้อไม่ได้นะ
ใช่
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าโปรที่น้องจัดให้วันนี้นะไม่ว่าจะเป็นชาเม่คริสตัลคอลลาเจนนะที่ช่วยในเรื่องของกระดูกเรื่องของข้อต่อ
ค่ะพี่หนิง
ยังมีชาเม่ไบโอตินช่วยในเรื่องผม่และยังมีตัวกระชายขาวเรียกว่าเซตนี้คือเซตที่ดูแลสุขภาพ
ใช โอ้โห คุ้มมาก
ทั้งเซตคุ้มมากเท่าไหร่นะเชียร์หนึ่งพัน
คุ้มมาก เก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่
อ่าหนึ่งพันเก้า
วันนี้คุ้มถือว่า
นะคะ
ร้อยเก้าสิบค่ะ
บอสมาเองนะปกติบอสไม่มาวันนี้ขอบคุณคุณเชียร์ที่คำพรด้วย
คุ้มจริงๆค่ะ ขอบพระคุณมาก
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เชียร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
พี่แป้งด้วยนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป้งยังอยู่กับเรานะคะช่วงหน้าเลอาก็ยังอยู่กับเราค่ะเดี๋ยว
พี่พี่หนิงถามเขาได้ไหมช่วงหน้าคุณแป้งอะ
ค่ะ ทำไม
ว่าเขาจะมีต่ออีกสักคนไหมลูกอะลูกน่ารักอะ
อื
อุ
เอ้
ม
ยเอออ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาให้ตอบกัน
อเออเอ้ยไม่ใช่คุณ
เดี๋ยวไปเลี้ยงเลอาก่อนค่ะไปเลี้ยงเลอาก่อน
เดี๋ยวไปถามดวงก่อน
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ